เกิดอะไรขึ้น ดร.พิรงรองกรรมการกสทช.ถูกศาลพิพากษาจำคุก สอง ปีไม่รอลงอาญา วันนี้ยศจะมา SUM UP ให้ฟังครับ ต้องขอเริ่มปูพื้นกันแบบนี้ก่อนนะฮะ จากกรณีข้อพิพาทครับที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากมีผู้บริโภคเนี่ยไปร้องยังกสทช.ครับ ว่าในแอป TrueID นั้นมีโฆษณาแทรกคั่นระหว่างการเปลี่ยนช่องทีวีดิจิตอลซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูข้อกฎของกสทช.นะครับที่เขามีการระบุเอาไว้ชัดเจนครับกับกฎที่มีชื่อว่า Must Carry หรือหลักเกณฑ์การเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ทั่วไปที่บอกไว้ว่าผู้ให้บริการที่เผยแพร่สัญญาณโทรทัศน์นะครับจะต้องไม่มีการแทรกเนื้อหาอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับรายการเดิมก็คือการแทรกโฆษณานั่นเอง กสทช.ครับก็เลยมีการเดินหน้านะครับในการออกใบเตือนทุกแพลตฟอร์มครับที่มีการนำสัญญาณโทรทัศน์เนี่ยไปเผยแพร่ว่าต้องมีการทำตามเงื่อนไขนี้อย่างเคร่งครัด นั่นก็คือต้องไม่มีโฆษณาคั่นนั่นเอง และจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ นั่นคือช่องโหว่ของการควบคุมดูแลของกสทช.ที่ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงการกำกับดูแลกิจการ OTT อย่างเช่นสตรีมมิ่งต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็คือ TrueID ที่มีผู้บริโภคมาร้องนะฮะ ทำให้การออกเอกสารเตือนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีการส่งไปยัง TrueID โดยตรงและการอยู่นอกเหนือความดูแลนี้ครับอาจทำให้ TrueID นะครับมีสิทธิ์ในการจะแทรกโฆษณาได้ แต่ว่าการขยับตัวของกสทช.ในครั้งนี้ครับก็แปลว่ากำลังทำให้บริษัทผู้ดูแล TrueID เนี่ยเกิดความเสียหาย เนื่องจากยังมีผู้บริโภคบางส่วนเนี่ยยังคงร้องเรียนแอปนี้อยู่นะฮะ และด้วยเหตุผลนี้ครับ True ก็เลยมีการฟ้องร้องดร.พิรงรองรามสูตรประธานอนุกรรมการชุดนี้จากการทำให้บริษัทเนี่ยเกิดความเสียหายและศาลครับก็ได้มีการประทับรับฟ้องไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็มีคำพิพากษาออกมาในช่วงเช้าวันนี้หรือวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับว่าดร.พิรงรองเนี่ยมีความผิดจริงตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ครับนั่นก็คือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบฐานกลั่นแกล้งโจทก์ให้ได้รับความเสียหายต้องโทษจำคุก สอง ปีโดยไม่รอลงอาญา ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยก็ทำให้หลายฝ่ายนะครับเริ่มมีการลุกฮือกันขึ้นมาในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้จนกระทั่งมีเกิดการติด แฮชแท็กว่า แฮชแท็ก เซฟพิรงรอง หรือ แฮชแท็ก ฟรีกสทช.ซึ่งก็ต้องน่าติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้การกำกับดูแลของกสทช.นั้นจะมีทิศทางอย่างไรและจากเรื่องราวที่ฟังมาทั้งหมดนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ